สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเขาป่าอีกแล้วพี่น้องจ๋าวันที่สิบหกตุลาเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องเขาป่ามาพอเลยเพราะอะไรเอ่ยมาดูสิคะ เห็นแล้วพี่น้องคุ้นเมน เห็ดลมพี่น้องเห็ดลมพี่น้องจ๋า แต่มันบ่ลมเด้มันตั้งโคโมอยู่ เห็ดลม มาเลาะเบิ้งมาจอบเบิ้งว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง <laughs> นี่ เอามือนั้นเอาไปสูบแซ่บแซ่บอุ้ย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 แตกแล้ว มันนี่สิสูบอีกพี่น้อง เห็ดลมค่ะเห็ดลมแซ่บแซ่บลองมึงเด้อพี่น้องไป ลุยต่อรอลุ้นว่าสิหมานหรือบ่หมาน พี่น้องจ๋ามึงนี่เอ้ยเห็ดอันนั้นพี่น้อง เห็ดก้นโคกเหลืองใหญ่เบิ่งนี่เห็ดก้นโคกใหญ่ บ่เอาดอกพี่น้อง บ่เอาแต่ว่าไม่พี่น้องเบิ่งสะออนแม่ บ่ได้เอาเด้นี่เอามาให้เบิ่งซื่อๆมึงนี่พี่น้องจ๋า เลียงงิงลางงางอยู่อื้อสวยเนาะ สวยอีหลีสวยอีหลีเห็นบ่ ยามมันออกมันก็ออกมันออกคือว่าถึงยามมันก็ออกเด้เห็ดแต่ละชนิดนี่ คุณอะพี่น้องดอกบักใหญ่ เธอเลยเทเลอยู่ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมีเห็ดซัมมาปีจ้า พี่น้องเห็ดตีนแกะกำลังสิออก คนมาเหยียบเห็นบ่ออกน้ำทาง มันหน่อยอยู่เอาบ่ได้ดอกเนาะอืมพุ่นอะ จงไว้นี่ล่ะ เอาอันนี้โปกไว้ก่อน เพราะว่าหน่อยอยู่นี่เห็ดตีนแกะเป็นแถว เห็ดตีนแกะกำลังสิออก แต่ว่าเอา แถวยาวเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเบิ่ง เห็ดธรรมชาติพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ บ่กินได้กินบ่ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็บ่ได้เบิ่งว่ามันเป็นเห็ดอีหยังแต่ว่าให้เบิ่งธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติถึงยามออกอุดมสมบูรณ์มันก็ออกหมู่บักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้องจ๋า ธรรมชาติป่าฝรั่งเศสเป็นจังซี่ล่ะ บ่แม่นว่า เฮาสิกินเบิดซุเห็ดเนาะเห็ดบ่กินเฮาก็มีมันก็เออออกของมันน่ะเห็นบ่ ถึงเวลามันก็ออกของมันแม่นเบิดเลยพี่น้องหุ่มบักใหญ่นี่ เวิ้งบักใหญ่เลย งามเนาะพวกเจ้าว่าบ่ พาพี่พาน้องมามีแห้งน้ำกันพี่น้องเขาป่าแล้วมีแห้งตัว พวกเจ้าว่าบ่พูดน่ะขาวไปหมด จะสบามเฮ็ดอีหยังล่ะแม่ใหญ่กลมจะเอามาให้ข่อยเบิ่งเพิ่นสิว่าเด้เนาะ <laughs> เฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดนั่นล่ะบ่กินดอก จะเอามาให้เบิ่งว่ามันงามเท่าใดพุ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะ ก็ย้อนป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะ ปื๊ดหมู่บักใหญ่พี่น้องข่อยก็สะออนเด้ พุ่นน่ะแม่นเบิดเลย หมู่เฮ็ดเผิงน่ะถ้าออกก็ออกเป็นหมู่สิแหละพี่น้อง งามเนาะ เดี๋ยวไว้ถ้าไปเบิ่งเห็ดเผิงพี่น้อง นี่พี่น้องจ้า มาพ้อเห็ด ตีนแกะโอ้มีคนเอามาเอาก้อนแล้วนี่เขาก็อยากคือเฮาเนาะ หมู่นี่เพิ่นจงไว้เนาะเพิ่นบ่เห็น ซ้ำนี่หมกย่างแซ่บเลยพี่น้องไปผัดก็แซ่บ จะไปผัดในเวลานี้ โอ้มีคนมาเล็มแล้วเขาป้าว่างหันนั่นพ่อฝรั่งเพิ่นเอาไปออกไปแล้วได้เห็ดเผิงบ่หลายปานใดดอก พ่อได้กินนี่ล่ะอันนี้เห็ดหยังนี่ พ่อได้กินนี่แหละพี่น้อง อันนี้มาก็คือว่ามาจอบมาซาวซื่อๆเด้พี่น้อง ฝนก็บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ บ่แม่นว่าเขาป่าเฮาสิได้เห็ดเลยเด้เฮามาจอบเบิ่ง มีก็เอาบ่มีก็ตังว่ามามีแห้งในป่าเนาะสูดอากาศ พี่หาเราไปแล้วเราเข้าป่านี่เราไปที่จากข่อยเด้ตอนนี้ข่อยอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องข่อยอยู่กับนกนกเป็นหมู่ข่อยสวดสวดอยู่ได้ยินบ่ นี่ล่ะเป็นหยังข่อยใส่ว่อหากันเราไปป่าเราเราไปมองเรา เห็นบ่เขาป่านี่มีแห้งคนเดียวเด้อข่อย เอาบรรยากาศให้เบิ่ง เปียหมูตรงพี่น้องตีนแกะเปียด้วยหมูตรง พี่ไม้ เวลาตีเบิ่งใน นี่ กำลังสิออกหน่อยๆย่างซาวไปเด้พี่น้องย่างซาวก็มาพอเอง คือสิมีแต่แนวเดียวน่ะพี่น้องช่วงนี้ เห็นบ่เฮ็ดเผิงหวานท่านใดๆจักดอกคันบ่มีสิบ่มีเลย อ่าก็แล้วแต่อารมณ์เห็ดเด้พี่น้องลางปีน่ะลางปีสิบ่ได้เก็บเลย จากการ พูดน่ะว่าพี่หานน่ะ พี่หานพ่อหยังพ่อเห็ดลมมันช่วงเห็ดลมเนาะ เห็ดอ่ะคุณเมล เห็นบ่เขาป้าก็อยู่คนละหม่องละแกพี่น้องเอ้ย อันนี้ดอกน้อยๆเห็ดตีนแกะเอาไปผัด อ๊บ นี่ จังสี่พอดีพี่น้องบัดนี้อ่าหนาวปานใดก็ก็บ่เป็นหยังเด้มักหนาวเฮ็ดอันนี้มันออกช่วงนี้บัดนี้เบิดเดือนใด เอ่อหนาวหิมะตกก็บ่เป็นหยังไงแต่ว่าช่วงออกใหม่ๆจังซี่มันสิแซ่บกว่าเพราะว่าคันช่วงหิมะตกช่วงอ่า ช่วงมันหนาวแห้งๆมันใหญ่แล้วมันสิเป็นอ่าแก่แล้วมันสิมีแต่น้ำพี่น้องมันบ่กรุบๆคือจังซี่ ข่อยก็สิเล็งหาเห็ดเลี้ยงอันนี้ล่ะพี่น้องอาจจะมีแต่เห็ดอันนี้เด้อมื้อนี้ อีกแล้วพี่น้องจ๋าเห็ดเผิงยังไม่ได้เลยค่ะเด้อได้แต่เห็ดตีนแกะ ได้แต่เห็ดตีนแกะค่ะพี่น้องผึ้งไม่ได้ ยังไม่ได้จักดอกเลยเด้อ จำนี่พอดียำกรุบกรุบอ่อนๆนะพี่น้อง แล้วก็หมู่ใดที่ว่าน้อยๆเฮาก็จงไว้เนาะ เราก็จงไว้ ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะที่มาเก็บเห็ดนำกันเนาะเบิ่งนี่เบิ่งนี่พี่น้องก็ให้หมู่เจ้าเบิ่งเจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าป่าอันนี้ลูกเต่าเหล่ากอได้นี่โทษที่เด้ออีหล่าคำแพง นี่ จงดอกน้อยให้กินเยอะดอกอย่าว่ากัน เปียเดมูตงที่ขายน้ำห่างนะพี่น้อง ขายน้ำห่างที่เอาให้เบิ่งนะพี่น้องจ๋า ขายได้เมิดเด้ฝรั่งเพราะผู้บ่บ่มักเข้าป่าก็มีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นสิสุคนสิมักเข้าป่าเด้ เพิ่นบ่มาเก็บแล้วก็ซื้อในห้างจะปลอดภัยมีอะไรเกิดขึ้นฟ้องร้องได้เหตุผลพี่น้อง คือปลอดภัยผู้ใดห่วงสุขภาพก็ไปซื้อในห้าง ผู้ใดห่วงเงินก็มาเก็บเอาอยู่ในป่าจะบ่ได้ซื้อพะนะพะนะ <laughs> อันนี้ก็เห็ดตีนแกะได้อพี่น้องแต่มันเป็นรุ่นที่ว่าเห็ดตีนแกะขาสูงเนาะ เอ่อมันบ่แซ่บทอรุ่นขาเตี้ยอันนี้ขาสูงเด้อพี่น้องข่อยสิบ่เอาแต่กินได้เอาไปหมกได้ นี่ กินได้แต่เอาอยู่ดอกไปหมกร่วมกัน หมกแซ่ใส่ฟิตไว้ อันนี้เวิ้งเห็ด พวกเจ้าเห็นบ่เห็ดเผิงหวานโลละห้าสิบยูโร ท่านได้เห็ดเผิงจักดอกพี่น้องเอาอันนี้ก็เอาเนาะไม่ยังก็เอาอันนั้นละ เห็ดตีนแกะ เอา ออกมาแล้ว สวยงาม ปลูกไว้ก่อนค่ะจะให้เจ้าของโอ้ยนี่หัวขาดเจ้าของเพิ่นกิน แค่ตัวสำรอง ถึงต้องนองน้ำตาวันไหนที่ไม่มาน้องเฝ้ามองนาฬิกา เวลาจนถึงเที่ยงคืน เขามีแล้วเคลียร์คอก็เลยไปน้องให้รอ นอนร้องไห้ทั้งคืนให้เป็นเฮ้ยห้อยกินนะพี่น้อง จะปกไว้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เห็ดเบียร์พี่น้องเห็ดเบียร์ขับโคกด้วยค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เห็ดเบียร์นะคะ ออกแล้วเห็ดเบียร์ออกในเห็ดสีวาย เห็ดแสบเห็ดเผิงหวานจะวายถ้าเห็ดเบียร์ออกมามันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องจ๋า เห็ดเบียร์ย่างงามเลย พวกเจ้าเห็นบ่อันนี้คือเห็ดเบียร์นะคะหนาจะเป็นเกียเกีย บ่ตายแต่เขาโรงพยาบาลแล้วก็ค้างเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ค้างเลี้ยงเลยล่ะขี้แตกวันมือวันเว้นจะลงกินเด้ออย่าซีมอย่าซีม อันนี้คือเห็ดต้นก้นคกพี่น้องจ๋าก้นคกบ้านเฮาเลยนี่เห็ดคก เห็ดคกที่พักกันกินกันของแท้และแน่นอนเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ เอ่อเอาให้เบิ้งซื่อๆเป็นลักษณะนี่อันนี้คือเห็ดก้นครกบ้านเรานะคะเห็ดก้นครกสีขาวเลยแหละ เอาเขาคือบอกไทย <laughs> ลืมเขาลืมเขาพี่น้อง <laughs> เพื่อเพื่อเพื่อมีคนไทยเขามาเบิ่งว่าคนภาษาภาษาไทยเนาะเออคนไทยเบิดนั่นล่ะหมู่เฮาพี่น้องกันเบิดนั่นล่ะ <laughs> นี่ก้นครกก้นครกพี่น้องข่อยสะออนเด้มันสะออนน้ำข่อยโพดโพดเสเดของฝรั่งมันใหญ่จังซี่ล่ะ อันนี้อันนี้พร้อมเดี๋ยวข่อยสิเอาเบิ่งเพิ่นหมุนนะนี่ปื๊ดออกอยู่ต่อพี่น้องดูสิข่อยบ่ดึงออกมาดอกเด้อแต่ว่าข่อยสิข่อยสิเอานี่ออกให้หมู่เจ้าเบิ่งว่าความใหญ่เป็นจังได นี่บานเติงเฮิง เอ้ย นอนเกียกถ่ายรูปกับโคกก้นโคกนะเปียงเป็นจังซี่ลักษณะเพิ่นพี่น้องความสวย ถ่ายรูปก้นโคกกันนะ หนึ่งสองสามยิ้มหวานปึ๊บนี่อันนี้ดอกหนึ่ง เอามื้อนี้ข่อยสิมาเล่นกับเห็ดเด้อเห็ดซัมบะปีนะคะเพราะว่ามันคับโคกอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดก้นโคกบ้านเราเลยแหละ อืมเอาออกให้เบิ่งซื่อๆขอยบ่ดึงดอกเด้อนี่ สวยสวยปื๊ดพี่น้องโอ้ยโอ้ยยังแต่นั่นทางแต่พอกพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะ ปื๊ดมาเอาเด้อก้นโคกก้นโคกปื๊ดดอกนี้แม่ เอ้ยพ่ออีแม่ข่อยได้หมอหนึ่งเลยหมดอกเดียว ปื๊ดพุ่นนะพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อยอีสะดอกเดียวได้นี่ อ๋อมีลูกพร้อม อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊อด โอ้ก้นโคกใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยงัดมา ของัดเด้อดอกนี่เด้อ เออมาเอาไปกินเด้อพี่น้องอุ้ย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  อย่าหักเด้อ เอาไปแกงซะเนาะ ปุ่นนะพี่น้อง ป๊อดของใหญ่ดึงยากอะ ของใหญ่ของใหญ่อุ้ย ปื๊ดพี่น้อง ของใหญ่เป็นยังสี่ยังสี่ เป็นยังสี่ นี่ก้นโคกใหญ่ โอ้ แกงได้หมอหนึ่งอันนี้มีลูกพร้อมเอาไว้นี่ล่ะขอยว่าสิ ว้าทำไมพี่น้องเบิ่งจังสี่เลยนี่พี่น้องก้นโคกใหญ่อยู่หม่องเก้าละละอืม เพิ่นสีเนาแล้วเพิ่นใหญ่ พุ่นน่ะงามค่ะงามแน่พี่น้อง อ่อนซ่อนเนาะ พุ่นน่ะ ใช่ละ สะออนเห็ดก้นโคกลืมไม่เคลียเห็ดซะละ ปื๊ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเห็ดก้นโคกใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าข่อย พี่น้องจ๋าอันนี้ อันนี้คุณแม่นหรือเห็ดลม ถ้าเป็นพันธุ์เตี้ยข่อยบ่กินพี่น้องนี่ อันนี้มันเตี้ยได้นี่ อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าหลีกพันธุ์เตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ พันธุ์เตี้ยบ่ต้องบายเห็นบ่ ของแคะบ่ต้องบายข่อยอันข่อยสิกินต้านของสูง ขาสูงสูงอันนี้ข่อยบ่เอา อันนี้ข่อยปล่อย ข่อยไม่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆอันนี้เตี้ยนี่ สำหรับข่อยบ่กินได้อพี่น้องผู้ใดกินข่อยก็บ่รู้เด้อแต่ว่าพันธุ์เตี้ย พี่มาเห็นมองพันธุ์เตี้ยจังซี่น้องบ่เอาเด้อ น้องกินแต่ของสูง ก็เลยลูกสูงเขาอลาดอีหลี <laughs> ตีนแกะคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า เห็ดตีนแกะ งามเนาะ นี่ มองได้ที่ว่าเคยหมูจอเคยเก็บเนาะพี่น้องที่ว่าเก็บเห็ด ไปจอบเบิ่งเลย มองได้มันเคยออกมันก็จะออกทุกปี เป็นบ่อดอกน้อยๆจังซี่ ถ้ามีนั่นดอกว่าถ้ามีน้ำมีฝนดอกว่าบ่แม่นว่าแห้งแล้วเห็ดสิออกเด้ อัน เพิ่นฝรั่งเพิ่นสิมักว่าเนาะเพิ่นสิมักว่ายามเดือนหงายแม่นบ่เห็ดสิออกแต่ว่าก็เป็นความจริงอยู่ดอกพี่น้องเดือนหงายเห็ดสิออกแต่ว่าถ้าบ่มีน้ำ บ่มีฝน เจ้าสิหงายปานใดก็บ่ออกพี่น้อง เพราะว่าลางปีที่ข่อยว่าว่าลางปีน่ะ จะบ่มีเห็ดกินเลยเด้อพี่น้อง จะไม่มีเพราะว่าอะไรไม่มีน้ำมีฝนวันนี้ลางปี น้ำฝนหลายสิออกคือบานเพอเวอร์เพเวขับโคกเลยแล้วเฮาเอาบ่เบิด เฮาบ่เบิดดอกบ่มีเอาไผเอาเบิดเอาท่านเพราะว่าเห็ดน่ะมือนึงมันก็เฒ่าไปแล้วพี่น้อง ตามที่ว่าข่อยเข้าป่าเก็บมาตั้งแต่ยี่สิบสามปีนะคะเข้าป่านี่ ที่เห็นมาดอกว่าแล้วก็หลายป่าที่ว่าไปเบิงแล้วแต่ป่าพร้อมบ่แม่นว่าเออฝรั่งเศสแม่นบ่ จะออกทุกป่าบ่แม่น เฮาต้องไปหลายป่าไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ ก็ต้องไปแบบว่าบ่แม่นว่าเออเฮ็ดสิออกเด้ถ้าเจ้าบ่จอบ อ่าถ้าเจ้าบ่จอบอาทิตย์หนึ่งผ่านไปมันเบิดเลยบ่ได้กิน เพราะว่าเคยเก็บมาแต่ก่อนเป็นจังซั่นพี่น้องสิถาแต่ว่าเออ ช่วงนี้เฮ็ดออกเจ้าไปช่วงนี้บ่ตั้งแต่มันหลักออกก่อนแล้ว ก็เลยเป็นว่าสิไปจอบ จอบเอา เนาะ เออก็สิว่าเจ้าคือเว้าดีแท้ สาวกลมเพิ่นสิว่าเนาะ จักสิข่อยเก็บบ่ปากมันแม่นแนวบ่พี่น้องฟังเสียงนกสิฟังซะนะ ฟังเสียงนก โอ้ยเงียบได้บ่พอ <laughs> หนึ่งวิดอก <laughs> ไอ้มนป้ามนป้ามนป้า ต้องหมุนนะพี่น้อง เก็บเห็ดนี่คือใจรักอีหลีเด้ เขาไปบ้านแล้ว ว้ายถ่ายย่ามเห็ดเผิงออกตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้นอนเด้อพี่น้องอัดกวดนางเฝ้านางเฝ้า ตูนกวดที่ว่าเห็ดสางหลางน่ะบ่แม่นเวลาเที่ยวๆเด้ ก็อัดกวดเนี่ยเขาก็เฮ็ดขายในห้างพร้อมพี่น้อง คันคนบ่มันเขาก็ เขาก็นั่นเนาะ คนบ่มันเขาก็ ไปซื้อกิน เขาบ่อ่อนซ้อนมาล้างเด้อ ซื้อกินพออิ่มแล้วบัดที่นี่ คนบ่ เสือมาเฮ็ดคนบ่มาเฮ็ดเขาไปนั่งกินร้านอาหารพี่น้องเขาสั่งเลย สั่งเลยเพราะว่าไม่ทำ มันมีคนหลายแบบเนาะ คนแห้งคนบ่แห้งเนาะ มันคนปนเลย <laughs> คนมักคนบ่มักนี่ละ ใจรักจังมา ขึ้นฮอดจังมาเฝ้าพวกเจ้าว่าบ่ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ใจรักที่มาหากันมาเบิง มีแต่ผู้หักกันได้มาเบิงกันนะท่านผู้สร้างเขาบ่มาไก่ซ้ำพี่น้อง ขอบคุณที่ยังรักกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา แม่นข่อยว่าสิเหยียบเจ้าของเหยียบเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดอันนั้นนี่นี่เฮ็ดหน้าแหล่ไก่ตาย ย่างวนไปวนมาเจ้าของก็เหยียบเองเห็นว่าเห็ดธรรมชาตินี่ซ้ำบ่ปีหลายหลายเอานี่เอาเห็ดก้นโคกพี่น้อง แล้วก็เห็ดอันนี้มันสิออกเห็ดตีนแกะหรือว่าเปียดิมูตง มีขายตามห้างค่ะ มีขายตามห้างสรรพสินค้าแต่ห้างเสียผาบ่มีขายเด้อเห็ดนี่ นี่เห็นไหมฝรั่งเพิ่นมาเก็บเอาเราเพิ่นเหยียบไปนำ บ่แม่นตะข่อยได้มาเก็บนี่ ฝรั่งก็มาเก็บ อืม พกไว้ เบิดไปพี่น้อง แนมซอยข่อยในเลี้ยงอ้อยห้อยไอ้แห้งบ่ พุ่นน่ะป้ามีแห้งข่อยอะ